ดูครับดู ปลาอะไรเอ่ย พันครับ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ หลุดซะละมั่งแบบนี้โอ้ติดแบบนี้ติด นู่นโอ้โอ้โอ้หลังนี้กินอู้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ลุงเนตรพามาลุยปักเบ็ด <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับพามาทุกวันเลยวันนี้พามาปักเบ็ดน้ำเหมืองเส้นเล็กๆเนี่ยครับ กว้างสักศอกเนี่ย จะมีปลาหรือเปล่าลุงเนตรก็ยังไม่รู้ ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนครับ เบ็ด20หลังเหมือนเดิม ไปครับปักเบ็ดกับลุงเนตร จะมีปลาหรือเปล่า <laughs> น้ำเหมืองเส้นนิดเดียว แล้วก็ น้ำตื้นด้วยครับลองดูลองดู ถ้าเบ็ดหมาน ก็ได้ครับแต่ที่ลุงใช้เนี่ยเป็นเบ็ดตะเสริฐนะครับใช้ทุกครั้งเนี่ยหมานครับหมาน ส่วนมากลุงเนตรก็จะหาปักเบ็ดหมายแบบนี้ครับ เพราะว่าคนมันมองข้าม น้ำเหมืองเล็กๆแบบนี้ดูเหมือนไม่มีปลาเลย เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันนะครับมันจะได้สักตัวหรือเปล่า ทำไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ ถือว่าชมบรรยากาศอีกเหมือนเดิม โนดครับดอยนางนอนวันนี้มองไม่ค่อยเห็น ลุงเนตรออกบ้านมาปักเบ็ดเนี่ยตะวันเปียงปากก๊อกอีกแล้วนะครับ ส้มปากจะโละอีกแล้ว <laughs> เจ้าที่ก็คงจะอยากแล้วครับผู้แงน แรงแล้ว อู้ เขียด เหยื่อไส้เดือนเหยื่อไส้เดือน เมื่อวานลองเหยื่อเขียดได้ผลเลยครับวันนี้ลองไส้เดือนดู น้ำนิดเดียว จะได้ลุ้นหรือเปล่า หลังสุดท้าย ไปครับ เดี๋ยวเราเดินยาเบ็ดขึ้นไปแล้วก็เอาผู้แงนให้เจ้าที่ด้วยครับ บึกตะวันเปียงปากก๊อกแล้วครับ โอ้ เดินมาก็ไม่ได้สักตัว เดี๋ยวพุ่งแหงให้เจ้าที่ก่อนครับ แมบแมบหน่อยแมบแมบ จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ครับหมายนี้ มันเป็นน้ำเหมืองเส้นนิดเดียวเอง อ๋อ เจ้าที่เจ้าทางกินผู้แหงนเด้อ วันนี้มาปักเบ็ด ขอให้ได้ปลา ไม่ได้เยอะก็ขอให้พอได้ตำน้ำพริกเอาละ เอ้าโบกใหญ่ๆ วันนี้มีของล่างคอดีหน่อยครับ ปลาส้มปลาส้ม <laughs> ลูกชายซื้อมาฝากปลาส้มครับ เอาเจ้าที่ วันนี้ของล่างคออย่างเน็ตอะ ทำไม่ได้ปลาดิบอกไหวละ <laughs> เดี๋ยวเอาปลาส้มให้เจ้าที่ล้างคอหน่อย เอา เหมาะแต่นี่ เจ้าที่เสร็จลุงเนตรครับ สองโบกพอแมวเยอะ ช่วงนี้เบาหน่อย ร่างกายไม่ค่อยดีครับ กินแค่แก้เจ็บหลังเจ็บแอวก็เอาละ ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับเรื่องผู้แงน ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับชอบใครชอบมันเบาได้เบา บึก บุกใหญ่ไปหน่อยครับ ปลาส้มปลาส้ม ล้างคอ โอ้อร่อย อย่างนี้เลย เดี๋ยว มื้ออีกสักนิด พยายามเบ็ดครับได้ไม่ได้ก็จะว่ากันนะครับหมายนี้ลุงเนตรไม่ค่อยมั่นใจเลยไม่ได้เยอะก็ขอแค่พอได้ตำน้ำพริกก่อนแล้วครับดีใจละเบ็ด20หลังเอง ตอนนี้ลุงเนตรก็สั่งเบ็ดตะเสิร์ตใหม่อีกแล้วครับเดี๋ยวได้มาเมื่อไหร่ลุงเนตรจะเอาลองมาปักดูนะครับ แต่เบ็ดตะเสิร์ตเนี่ยหมาน <laughs> อีกโบงครับ เดี๋ยวจะไปดูเบ็ด โอ้โบงนี่เบาๆหน่อย เบาๆครับแมบแมบแมบรู้กันรู้กัน บึก ปลาส้มล้างคอ โอ้ปลาส้มนี่อร่อย ถ้าแกนก็แกนก็ห่อปลาส้มมานี่ละ เจ้าที่นี่เด้อ เจ้าที่กินแล้วกา เจ้าที่กินแล้วลูกจ้างขอ ลูกช้างขอครับเจ้าที่กินละ เหมาะ ไปดูเบ็ดครับ ดูหลังแรกครับกินหรือเปล่า โอ้ นิ่มซิ่ง ไม่กินครับเหยื่อเก่า หลังสอง โอ้ ดูคันเบ็ดครับ ดึงขนาดนี้น้ำขุดติ้ว ติดหรือเปล่า เอาละครับ โอ้โหแรงแรงแรง ช่อนครับตัวสวยเลย โอ้โหหมายแค่นี้มีปลาช่อนครับ ตัวสวยด้วย โอ้ยอย่าเสียเดือนทำงานเหมือนกันครับ มาละมาละแต้มแรกมาละ แต้มแรกสวยๆครับ พอได้ตำน้ำพริก นึกว่าจะแห้วแล้วหมายนี้ โอ้ตัวสวยครับตัวสวย ปักไว้อีก ตรงนี้กลัวไม่ได้ตัว <laughs> หมายมันน้ำเหมืองมันเล็ก ปักไว้อีกครับ ไป ดูต่อ โอ้หลังนี้กินอู้ หลังนี้ก็เอาครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหช่อนตัวสวยเลยครับ ช่อนอู้ น้ำแค่นี้เอาเรื่องเหมือนกัน อุ้ยเสียงปลาดิ้นข้างหน้าดีครับ น่าจะติดเดี๋ยวปิ่นปลดตัวนี้ก่อนเสียงดิ้นข้างหน้าตรงนี้ครับ น่าจะติดโอ้ช่อนตัวสวยๆเลย กลืนอีกแล้ว ปลดทั้งเหงือก กลืนนี่ต้องปลดทั้งเหงือกครับ หนิม หนิมหนิม หนิมซิ่ง หนิมซิ่ง หนิมซิ่งไว้หนิมซิ่งไว้ <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับ ได้ละตัวหนึ่งสวยๆเลยครับ โอ้หมายนี้ก็ไม่ธรรมดาครับหมานเหมือนกัน นึกว่าจะไม่มีปลา <laughs> สองตัวแล้วครับ ลุงนี่ก็จะถ่ายหลังที่มันกินนะครับ หลังที่ไม่กินก็ไม่ค่อยถ่ายอะ ปังอีกครับ หลังทางเนี้ยเสียงดิ้นอยู่นะครับ โอ้หลังนี้ก็กินครับ ปลาอะไรไม่รู้โอ้โห โอ้ปลาหมอครับ หมอใหญ่ โอ้ตัวสวยเลย มาวันไหนก็หมาน แบบนี้ค่อยชั่วครับ <laughs> ต่อดูต่อ ไม่กินครับ หลังนี้ โอ้หลังนี้กินครับ ติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้หลุดครับหลุด โอ้หลังนี้กินครับ โอ้ติดติด ปลาอะไร หลุด มันติดไม้ครับ โอ้ หลังนี้กินหรือเปล่า นิ่มสิ <laughs> อู้ ติดติดติด โอ้ย ดุกใหญ่ดุกใหญ่ดุกใหญ่ เหลืองสึกปึ้งครับเหลืองสึกปึ้ง โอ้ เอาแล้วครับ มัน ได้ดุกแล้วครับ ตัวสวยเลย นึกว่าจะไม่ได้ดุกแล้วครับ เบ็ดไส้เดือนมันต้องได้เหลืองซึ่งปึ้ง <laughs> โอ้ยเหลืองครับเหลือง โอ้โอ้ โอ้โอ้อย่า มันไปเกาะแบบไหนเนี่ย โอ้มันติด ที่เงี้ยงนี่ครับ ไม่ได้เกาะปาก เอ้าไปติดแบบไหนเนี่ย ติดได้ยังไง สะบัดแบบไหนเนี่ย ติดขอบเงี้ยงนี่ครับ <laughs> เหลืองซึ่งปึ้ง หมายแค่นี้ พอได้ตำน้ำพริกเลยครับมองข้ามไม่ได้จริงๆหมายแบบนี้ ทำไมไม่ติดกิ่งไม้แบบนี้มัน ไม่หลุดนะครับไม่หลุดแน่นอน ดูอีกครับ นิ่มสิ่งหลังนี้ เหยื่อหมดมาก โอ้ติด <laughs> ปลาสะเด็ดโอ้ยนึกว่าไม่ติดนิ่มสิ่งเลยครับ ไม่กระดุกกระดิก <laughs> หลังนี้ก็นิ่มสิ่ง โอ้ ติดติด ช่อนช่อน <laughs> โอ้โห เอา เอาละ ได้ตัวแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ โอ้ยกลืนอีกแล้ว กลืน เรียบร้อยครับ ตัวหนึ่งละโอ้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 อย่า มานครับมาน ยุงก็เยอะน่าดูเลย น้ำเหมืองนิดเดียวมีปลาช่อนเยอะเลย โอ้นี่ก็นิ่มซิ่ง เยอะหมดโอ้ โอ้โอ้ติดติดติด ปลาอะไรโอ้ โอ้ยปลาหมอใหญ่ครับ ปลาหมอเมือง เนี่ยครับ จีครับจีลำ <laughs> หลังนี้โอ้หลังนี้ทำงานครับโอ้ ปลาอะไรเอ่ย <laughs> เอา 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 โอ้ย ปลาหมอ ปลาเสด็จ เอาครับเอา เสด็จ หลังสุดท้ายครับ ทำงานหรือเปล่าโอ้ติด อะไรอู้ ดูครับดู หลังสุดท้าย ปลาอะไรเอ่ย พันครับ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ หลุดซะละมั่งแบบนี้ พันครับพัน เดี๋ยวก็เป้าขาด โอ้ช่อนครับช่อน โอ้ ตัวสวยแล้วครับ <laughs> พอเด็ดตำน้ำพริก หลังสุดท้ายก็ยังหมานครับ โอ้หลายตัวเลยหลายตัวเลย วันนี้ก็ถือว่าหมานแล้วครับ จะปักไว้อีก ผู้แงนก็ยอกไปสองบุก ค่อยชั่วหน่อยไม่ถึงกับตาลาย แค่พอดีพอดี แก้เจ็บหลังเจ็บเอวครับ แต่แก้โควิดไม่ได้นะครับ ผู้แงนลุงเนตรเนี่ยบอกให้ก่อน <laughs> หลังสุดท้ายหมานปักไว้อีกครับ ไป เดี๋ยวไปดูผลงานรอบแรกกันได้เยอะขนาดไหนหมานจริงๆหมายนี้ ไป รอบแรก ได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวลุงเนตรถ่ายให้ดูใกล้ๆ ดูผลงานกันครับ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ช่อน2 4ช่อน4หมอ4ดุก1ครับไอเหลืองซึ่งปึ้ง1พอได้ตำน้ำพริกเลยครับ เดี๋ยวดูอีกรอบเจ้าบ้าน <laughs> พอแล้วครับได้เยอะ เดี๋ยวลุงเนตรเอาปลาขังก่อน พักสักเดี๋ยวก่อนครับ รอบหน้าเก็บเลย พอละปักเบ็ด20หลังวันนี้หมายใหม่โอ้หมานครับ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ตัวลุงเน่ไม่มั่นใจสักหน่อย แต่พอตอนยามเบ็ดได้เยอะเลยครับเดี๋ยวพักอีกเดี๋ยวเดียวออกไปเก็บเบ็ดเลย ลมมาสุยๆเห็นแล้วครับ ลมเริ่มพัดแรงอีกแล้ว ฝนจะตกหรือเปล่าเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดด้วยกันเลยครับพอละเดี๋ยวฝนตกจะเปียกอีก หลังแรกครับ โอ้ กินหรือเปล่า อู้ยปลาหมอเยอะเลย หนิมซิ่ง เยอะหมด โอ้นี่ก็ไม่กิน ไม่ติด โอ้เยอะหมด โอ้เหี่ยวสนมั่งรอบสองนี่ โอ้ หลังนี้ก็ เฉย <laughs> เหยื่อหมด อะไรกินมันเนี่ย เหลือ3หลังครับลุงนี่ไม่ทายค่ะหลังไหนไม่กิน โอ้ หลังนี้เอาเรื่องครับ หลังนี้เอาเรื่อง ติดหรือเปล่าโอ้ติดติดติดแบบนี้ติด โน่นโน่นโน่นโน่โอ้โอ้ โอ้ปลาอะไรครับแบบนี้ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ โอ้เหลืองซึ่งปึ้งครับเหลืองซึ่งปึ้ง เหลืองซึ่งปึ้ง เหลืองซึ่งปึ้ง รอบสุดท้าย <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ตัว นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วครับ เหลืองซึ่งปึ้ง โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ เดินเก็บเบ็ดมาตั้งหลายคัน <laughs> เกือบหมดละ ไป หลังสุดท้าย กินหรือเปล่า โอ้หลังสุดท้ายเอาครับ ติดครับติดแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้ดึงแรงเหมือนกัน อะไรอะไร โอ้เหลืองซึ่งปึ้งเหมือนกันครับ เหลืองซึ่งปึ้ง อ้าวมาหมัน หลังสุดท้าย เด็กตัวครับ ดุก โอ้อย่า อยากโดนตบบังหูกะ โอ้ละ โอ้ยได้ตำน้ำพริก เหลืองซึ่งปึ้ง <laughs> ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันดีกว่าว่าได้เยอะขนาดไหนครับ เบ็ด20หลัง มาสรุปผลงาน สรุปเสร็จจะกลับบ้าน พอได้ตำน้ำพริกไหม รวมยอดครับ คืนนี้ โอ้โห ไม่ขี้เลครับไม่ขี้เล ดุกอีกตัวดุก3ช่อน1 2 3 4ปลาหมอ2 3 4โอ้โห โอ้หมานครับหมาน ตัวสวยๆเลยเหมือนกันครับ หมายใหม่หมายนี้นึกว่าจะไม่มีปลา พอได้ตำน้ำพริก วันนี้มาปักเบ็ดหมายใหม่ หมายน้ำเหมืองเล็กๆ <laughs> สักศอกเนี่ยครับความกว้าง ถือว่าไม่แห้วเลย โอ้ได้เยอะครับ นักตึกกึก เหลืองซึ่งปึ้งก็ได้ครับหมานหมานปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือน กับเบ็ด20หลังเหมือนเดิม ลุงเนตรนับแล้วครับ ไม่หาย <laughs> เพราะว่าวันนี้2โบกเอง เนี่ยครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรบางทีมันก็ได้เยอะ บางทีมันก็ได้น้อย บางทีมันก็ไม่ได้ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก หนักตึกกึก <laughs> เหลืองสึกปึง กลับบ้านครับ